ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ปุ่ม Print Screen กันนะ ในในที่แป้นนะ สมมติว่าเราจะเอาหน้าจอเนี่ย ทั้งหน้าจอเลยนะ ให้เราไปกดที่ปุ่ม Print Screen ขึ้นมานะคะ กดไปทีหนึ่ง เสร็จแล้วนะ พับมันลง แล้วเราก็ไปเปิดใน Photoshop ก็คือเราจะเอามาใส่ไว้ใน Photoshop นะ ให้เราไปสร้างหน้ากระดาษมา ขนาดก็ประมาณหนึ่งนะ อันนี้ก็คือกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล แล้วก็สูง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Resolution เจ็ดสิบสอง แล้วก็แบบ Transparent นะ เรา เราไม่ชอบพื้นหลังอะ โอเค แล้วเราก็กดคลิกขวาได้ไหม คลิกขวาไม่ได้เรากด Ctrl V นี่มาแล้ว แล้วเราก็หลังจากนั้นนะ เราก็จัดการได้เลยนะ สมมติว่าเราจะเอาภาพนี้ สมมติเราจะเอาภาพนี้นะ ภาพนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็ไปคลิก คลิกค้างไว้นะ ใช้ตัวนี้นะ Rectangular Marquee นะคะ ตรงนี้ Feather นี่เป็นศูนย์ แล้วก็ตัดมา อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ไปไฟล์ New ขนาดแล้วแต่นะ แล้วแต่ขนาดกระดาษได้เลย โอเค ดึงลงมา ไปคลิกที่ทีหนึ่งนะ ที่เลยที่อันเนี้ย ที่ภาพเนี้ยทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นกระดาษเปล่าๆ ลูกศร แล้วก็กระดาษเปล่าๆ แล้วก็เส้นปะวิ่ง ให้เราไปที่ลูกศร คลิก คลิกไปทีหนึ่งมันจะเป็นกรรไกร ดึงออกมา ดึงออกมาใส่หน้ากระดาษของเรา ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราอีกแบบหนึ่ง อันนี้เอาเส้นปะออก เส้นปะตรงนี้นะ เอาออกก็กด Ctrl D ที่แป้น เสร็จแล้วนะเราก็เราอยากได้ขอบเนี่ยให้มันฟุ้งๆ Feather Feather นี่ ศูนย์ เราเอาสักสิบ พิมพ์แล้วก็กด กดเลขหนึ่งเลขศูนย์แล้วก็ Enter อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูใหม่ นี่ แล้วก็ไปกดที่ลูกศรตัวนี้ แล้วก็เห็นไหมมันเป็นกรรไกร แล้วก็ลากออกมา เราจะเห็นขอบเห็นไหม เดี๋ยวเราใส่สี สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง layer นะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่สีให้มันเห็นพื้นหลัง อ่ะสมมติสีเทา เทเลย สีขาวไหม ไม่ค่อยเห็นพื้นหลัง โอเค โอเค นี่ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้อีกภาพหนึ่งนี่ แล้วก็การกด Print Screen นะ เราสามารถเอาไปไว้ใน ไลน์ ก็ได้ กด Print Screen เสร็จแล้วก็กดเข้า ไลน์ นะ แล้วก็กด Ctrl V อันนี้หมายถึง ไลน์ ในคอมนะ Ctrl C ก็คือ Copy Ctrl V ก็คือวาง แล้วเราก็สามารถเอาไปไว้ใน PowerPoint ได้นะ อ่ะ สมมติว่าหน้านี้ เราจะเอาหน้านี้ เรากด Print Screen ไปครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ไปเปิด PowerPoint ขึ้นมา เราสามารถเอาไปวางไว้ใน PowerPoint ได้นะ แฟ้ม แฟ้ม สร้าง สร้าง อันนี้ PowerPoint เรากดไปทีนึง แล้วก็ Ctrl V นี่มาแล้ว ถ้าเราแบบว่าจะวางอีกรูปหนึ่งเรากด Enter คลิกที่ คลิกที่ตรงนี้นะ คลิกไปครั้งหนึ่ง คลิกไปครั้งหนึ่งแล้วกด Enter แล้วเราสามารถไป Copy รูป เอาไปกด Print Screen แล้วก็เอามาวางได้อีกโดยการกด Ctrl V นี่ แต่มันก็จะเป็นรูปอื่นนะ อันนี้คือทำให้ดู ว่ามันสามารถวางได้อีกเนี่ย เนี่ย โอเคนะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ